เราจะหนุนใจให้พี่น้องใช้พระคัมภีร์ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไร สิ่งสำคัญมากของการเรียนรู้พระคำของพระเจ้าคือการนำมาใช้ในชีวิต ถ้าเราเรียนรู้มากแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่ได้เอามาใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ไร้ค่าจริงไม่ต้องเรียนก็ได้นะฮะมันแค่รกสมองเท่านั้นเอง ดังนั้นสิ่งสำคัญมากๆคือว่าเอ๊ะจะนำมาใช้ในชีวิตอย่างไร บางทีมันเป็นดังสุภาษิตบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดรู้เยอะเลยใช่ไหมแต่เวลาพอเผชิญกับสถานการณ์จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้น ดังนั้นทำอย่างไรดีถึงจะสามารถนำเอาพระคำของพระเจ้าที่เราพอรู้เคยได้ยินเคยเรียนมาเนี่ยเอาไปใช้จริงๆในชีวิตของเรา สิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือการฝึกจงหว่านการกระทำแล้วก็จะเก็บเกี่ยวอุปนิสัย จงหว่านอุปนิสัยแล้วท่านจะเก็บเกี่ยววิถีแห่งชีวิตในหนังสืออธิษฐานหนทางวิบากบอกเอาไว้ บอกว่าเมื่อเราฝึกที่จะทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆในที่สุดมันจะกลายเป็นนิสัยของเรา แล้วก็นิสัยอะไรก็ตามที่ทำบ่อยๆเรื่อยๆมันจะกลายเป็นไลฟ์สไตล์กลายเป็นวิถีแห่งชีวิตของเรา ดังนั้นเราต้องฝึกครับมันไม่มีทางลัดนะก็คือว่าเวลาเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็ตามก็ลองมองหาดูซิว่าเอ๊ะตามเท่าที่พระคัมภีร์เท่าที่เราเคยรู้เลยเรียนเคยอ่านเคยฟังมาเนี่ยพระคัมภีร์พูดอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ว่าเราควรจะทำอย่างไรดี เช่นเมื่อมีคนใส่ร้ายเราเมื่อมีคนเอาเปรียบเราเมื่อเราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญว่าเอ๊ะจะพูดความจริงหรือพูดบิดเบือนดีหรือต่างๆเนี่ยให้เอาพระคำของพระเจ้าที่เราพอนึกได้เนี่ยเอามาเป็นบรรทัดฐานเอาเป็นเอามาเป็นไม้ไม้บรรทัดวัดดูว่าถูกต้องควรทำทางไหนหรือไม่ควรทำทางไหน แต่สำหรับคริสเตียนมีตัวช่วย พระเยซูบอกว่าพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้มาอยู่กับเรา และพระองค์ผู้นั้นเนี่ยจะมาสอนเราถึงสิ่งต่างๆที่ควรจะทำที่พระเยซูได้บอกเอาไว้ ผู้ช่วยนั้นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในผู้เชื่อทุกๆคน เราผู้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ ทีนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ทำไมอยู่ก็เพื่อจะสอนเราให้เราทำตามพระคำของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้พอเราเจอกับสถานการณ์ใดๆก็ตามเนี่ยนอกจากพยายามฝึกคิดทบทวนดูว่าไอ้สิ่งที่เรารู้เนี่ยพระคำของพระเจ้าพูดอย่างไรแล้ว เราสามารถอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าขอพระวิญญาณสอนข้าพระองค์ว่าในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยข้าพระองค์ควรทำอย่างไร ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าทำอย่างไรดีตอบสนองอย่างไรให้พระเจ้าชื่นใจ ควรจะขี้เกียจหรือควรจะขยัน ควรจะพูดตรงหรือว่าพูดอ้อมๆควรพูดครั้งนี้หรือยังไม่ควรพูดก่อน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยฉันด้วยเถิด แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราสำหรับเราผู้ที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระองค์จะดลใจเราพระองค์จะช่วยเรา แล้วก็มันง่ายมากเลยนะครับ เมื่อเราอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยแล้วเราพยายามจะเลี้ยวขวามันก็จะไม่สบายใจพอจะเลี้ยวซ้ายเออมันสบายใจประมาณนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในจิตใจของเรา แล้วก็สันติสุขซึ่งครอบครองในจิตใจนี้จะช่วยชี้นำทางเราในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ดีต้องใช้คู่กันนะครับ คือใช้บนพื้นฐานของพระวจนะของพระเจ้าว่าพระองค์ทำอย่างไรดี คือบางคนถ้าพูดความจริงแล้วไม่สบายใจก็เลยถ้าโกหกแล้วสบายใจ ก็เลยองค์ใส่พระวิญญาณทรงนำให้โกหกแน่ซึ่งไม่จริงนะฮะอาจจะเป็นเป็นความรู้สึกสบายใจส่วนตัวของเราเองดังนั้นเราต้องใช้สองอย่างพร้อมๆกันก็คือว่าความรู้ในพระคำของพระเจ้าแล้วก็พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเตือนเราสอนเราแล้วก็ทำงานในจิตใจของเราส่งสัญญาณให้กับเราแล้วโดยการทำแบบนี้แหละเราจะสามารถนำพระคำของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตของเราได้แต่ไม่มีทางลัดหากอยากจะเกิดขึ้นเป็นวิถีชีวิตของเราเราต้องทำให้มันเกิดกลายเป็นนิสัยแล้วก็หากอยากจะได้นิสัยเราต้องทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆในที่สุดก็จะกลายเป็นนิสัยแล้วก็เมื่อนิสัยนั้นทำนานพอจะกลายเป็นวิถีแห่งชีวิตของเราแล้วเราจะกลายเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตตามทางแห่งพระคำของพระเจ้าตลอดไปครับ